โอ้โห คุณผู้ชมเรียกว่าทำเอาตกอกตกใจกันไม่น้อยเลยเลยครับสำหรับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะฮะหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชม น้องสาวของเจนนี่รัชนก หรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น น้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยนะฮะก็ได้มีการออกมาโพสต์ร่ายยาวเลยฮะผ่านทาง Facebook ของตัวเองนั่นเองฮะถึงค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น หรือว่า ดี เอ็ม นั่นเองฮะคุณผู้ชม โดยลิลลี่เนี่ยนะฮะได้มีการโพสต์เอาไว้บอกว่าเป็นบ้านหลังแรกของลิลลี่ที่อยู่แล้วเนี่ยอบอุ่นอุ่นใจนะฮะแล้วก็มีความสุขที่สุดเลยนะครับเป็นบ้านที่อยู่กันแบบครอบครัวนะครับเปิดรับคนใหม่อยู่ทุกๆปีเนี่ยเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับมีเสียงเพลงมีเสียงหัวเราะนะฮะแล้วก็ความสุขบางครั้งเนี่ยอาจจะปะปนน้ำตาไปบ้างนะฮะก็หลากหลายอรรถรสแหละนะครับคุณผู้ชมลิลลี่เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยมาสี่ปีด้วยกันนะครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเป็นเวลาที่นานมากนะที่ตัวเองเนี่ยเอาตัวเองเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นั่นเองไงคุณผู้ชมสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยได้เติบโตมาจากที่นี่อยู่ที่นี่กินที่นี่นอนที่นี่ฮะก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะฮะคิดแบบนี้ลิลลี่บอกว่าลิลลี่เนี่ยไม่เคยมีเพื่อนอยู่โลกภายนอกเลยฮะคุณผู้ชมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะสนิทกับคนในค่ายพี่ๆหลายๆซีซั่นที่ผ่านเข้ามานะฮะแดนเซอร์นักดนตรีแล้วก็คนในบ้านตั้งแต่มีคนเหล่านี้เข้ามาในชีวิตเนี่ยลิลลี่เองก็บอกว่าไม่เคยเรียกร้องหรือว่าขออะไรเลยนะครับคุณผู้ชมเราเนี่ยรู้สึกว่าพอใจในจุดนี้แล้วนั่นเองฮะมีคนที่คอยเคียงข้างนะฮะมีคนที่อยู่ด้วยแล้วเนี่ยมีความสุขสบายใจนะครับคอยเดินบนถนนหรือว่าเดินทางชีวิตไปด้วยกันนั่นเองฮะเติบโตไปด้วยกันนั่งรถไปคอนเสิร์ตด้วยกันร้องเพลงด้วยกันกินข้าวพร้อมกันนะฮะกินหมูกระทะข้างสระเนี่ยก็พร้อมกันนะฮะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมานะฮะถ้าวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหตรงนี้แหละฮะคุณผู้ชมที่มันทำให้หลายคนเนี่ยตกใจเพราะว่าลิลลี่พิมพ์บอกว่าถ้าวันหนึ่งนะคุณผู้ชมต้องยุบค่ายเพลงหรือว่าปิดค่ายไปเนี่ยก็คงใจหายไม่น้อยเลยนะฮะทุกวันนี้เลยพยายามทำงานร้องเพลงหรือทำอะไรก็ตามแต่นะครับเพื่อที่จะให้คนเนี่ยคอยติดตามคอยรักนะครับคอยมาดูพวกเราเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตคอยเจอพวกเราคอยฟังเพลงนั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็ทิ้งท้ายวรรคสุดท้ายบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับอยากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามและก็ support ผลงานมาตลอดครับสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานให้ดีนะฮะตั้งใจทำเพลงออกมาให้มีคุณภาพมากที่สุดตั้งใจทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยในตอนนี้ที่ยังมีโอกาสครับใครก็ตามแต่นะครับที่เข้ามาในชีวิตทั้งที่ดีและก็ไม่ดีเนี่ยขอบคุณที่ผ่านมาขอบคุณที่เคยเติบโตไปด้วยกันเนี่ยเราต่างล้วนมีบทเรียนและก็ความทรงจำซึ่งกันและกันนั่นเองฮะไม่เคยโกรธหรือว่าเกลียดใครเลยนะครับไม่ว่าจะมีข่าวดราม่าหรือว่าจะมีคนเข้ามาบูลลี่ในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนึกถึงวันที่มีความสุขและยิ้มให้ซะมากกว่าขอให้เติบโตไปในเส้นทางที่มีความสุขและประสบความสำเร็จนะแล้วก็แฮชแท็กทิ้งท้ายว่าค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองครับคุณผู้ชมล่าสุดครับพี่สาวอย่างเจนนี่รัชนกเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ Facebook แล้วนะฮะค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยยังไม่ได้ปิดค่ายนะคะเรายังคงอยู่เพื่อสร้างคนสร้างผลงานกันต่อค่ะนะฮะรอชมผลงานใหม่เร็วๆนี้ค่ะนั่นเองฮะคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าได้คำตอบนั่นเองฮะแล้วก็กระจ่างคลี่คลายแล้วฮะว่าค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยยังอยู่ต่อนะฮะแล้วก็รอชมผลงานใหม่นะฮะเร็วๆนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม